สวัสดีค่ะ เมย์จากธนสารค่ะ
สวัสดีค่ะ หมวยค่ะ จาก THANASARNINTERGROUP ค่ะ จริงๆเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของภาพแล้วก็ความนูนที่แตกต่างกันไปนะคะ มันก็จะมีผลต่อเวลาในการพิมพ์อยู่แล้วค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ และยิ่งถ้าเป็นตัวอย่างงานพิมพ์ขนาด A4 ค่ะ ใช้เวลาพิมพ์ประมาณไม่เกิน 5 นาทีค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไซส์ขนาด A3 นะคะ ก็ประมาณไม่เกิน 10 นาทีในการพิมพ์เลยค่ะ
ภาพด้านหลังของหมวยนะคะก็ มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 20 นาที หรือว่า
อืม
บางภาพก็ถึง 45 นาที แล้วแต่ขนาดของภาพเลยค่ะ
เมย์ขอพูดประเด็นแรกก่อนเลยนะคะ เครื่องพิมพ์เครื่องนี้ค่ะ สามารถพิมพ์นูนไล่ระดับได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ได้เหมือนภาพวาดเสมือนจริงเลยค่ะ แล้วก็เขาสามารถที่จะเขาคือเครื่องพิมพ์อะเนาะเขาก็สามารถที่จะพิมพ์ซ้ำๆได้หลายๆรูปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นหมวยขอเพิ่มเติมจากที่คุณเมย์พูดเนาะว่าพื้นฐานในตัวเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยการนำไฟล์ค่อนข้างแตกต่างกันเลยค่ะคุณเมย์อย่างเช่น TexturePrint เนี่ยการนำไฟล์ก็แตกต่างจากเครื่องอื่นไป
อืม อืม ค่ะ
สามารถเก็บต้นฉบับไว้แล้วก็นำไฟล์ภาพนั้นน่ะมาพิมพ์ซ้ำได้เรื่อยๆเลย
อืมค่ะ
จริงๆก็จะมีแค่เครื่องรีดฟอยล์ค่ะคุณเมย์ซึ่งฟอยล์เนี่ยก็จะมีหลากหลายสีกันไปสามารถเพิ่มเติมในส่วนที่เราต้องการได้จริงมันก็เป็น
ค่ะ
option เสริมของเครื่องแค่นั้นเลยค่ะ
ส่วนตัวเครื่องเนี้ยนะคะก็คือพิมพ์ครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะคือเราอ่ะไม่ต้องไปวาดต่อเลยแล้วก็ลดระยะเวลาการทำงานลดระยะเวลาที่เราเร่งรีบได้อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ อยากให้ลองมาสัมผัสงานจริงค่ะมันเหมือนภาพวาดจริงๆเลยนะคะเลือกลูกเล่น detail ได้เยอะมากๆเลยค่ะแค่พิมพ์ออกมาแล้วก็เอาไปใส่เฟรมอย่างเงี้ยแหละค่ะก็ลดระยะเวลาการทำงานได้เยอะมากๆเลยค่ะ
จริงๆแล้วเครื่องนี้ลดต้นทุนได้หลายด้านเลยค่ะคุณเมย์
ค่ะ
แล้วก็ง่ายในการควบคุมเพียงคนเดียวก็สามารถทำงานได้ค่ะแล้วก็ทำให้คนเนี่ยประหยัดเวลาทั้งประหยัดแรงงานเข้าไปอีก1 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถได้ภาพพิมพ์สวยๆแบบนี้ได้เลยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
หมวยเชื่อว่านะคะถ้าคุณดูคลิปตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะคะ คุณอาจจะกำลังสนใจหรือว่าว้าวกับเครื่อง TexturePrint อยู่เพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม ทางเรานะคะมีเครื่องพิมพ์ค่ะพร้อมให้ทุกคนนะคะที่สนใจเข้ามา test งานพิมพ์นะคะเรามีทีมงานนะคะให้คำสนับสนุนค่ะแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะตั้งแต่ต้นจนลูกค้าใช้งานเครื่องได้อย่างคล่องแคล่วเลยค่ะ THANASARNINTERGROUP นะคะพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ
และดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ